สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี่ครับ คลิปนี้มารีวิว DR ศูนย์ เจ็ด นะ นี่ อันนี้น่าจะล็อตฮ่องกงนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวโมเดลกันก่อนนะครับ นี่พิก้านะ ตัวใหญ่มาก detail เยอะนะครับ ตัวนี้ ให้ดูรายละเอียดตาแม้ได้อยู่ข้างในนะ ยังคมอ่ะ ดูที่ดิ นี่นะครับ ข้อแตกต่างของลิขสิทธิ์กับของไม่ลิขสิทธิ์นะครับ นี่ลงสีคมครับ ทุกอย่างครับชุดเกราะสีทองสวยกล้ามเนื้อนะครับ นี่ลง detail ตาปั๊มจะอยู่ด้านด้านในนะฮะ อยู่ตรงเกงในอยู่ที่ก้นนะครับ นี่ครับสวยมากๆเลยตัวนี้ แนะนำให้เก็บครับ เข้าเซตกับ กลุ่มโจรสลัด The Flamingo นะ อ่ะ ต่อไปเสานะครับ เสาเขียนไว้ว่า D อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ดูตรงนี้น่าจะชัดกว่า นี่ครับ มีสามชิ้นเท่านั้นครับตัวนี้ ก็ประกอบนะฮะ ก็จะใส่นี่เข้าไป แล้วก็เติมฐาน อันนี้จะมีหมุดนะครับ ต้องเล็งดีเพราะว่าตัวเขาใหญ่ ก็เลยมีหมุดมานะ ก็ เล็งแล้วกดเข้าไป เอาละครับไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ